ลูกสาวเพิ่นติดจองแล้วนะครับ
อ๋อลูกสาวติดจองแล้ว
ครับเป็นลูกสาวทศพลอายุสองเดือนครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลูกสาว ติดจองนะครับ
น้องน้องปุ๊กลุก
นี่ครับน้องปุกลูกเพิ่น
น้องปุ๊กลุกอายุสองเดือนครับ
สองเดือนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเก็บภาพไปให้ฝากพี่ฝากน้องหลายแล้วล่ะครับ
ได้ได้แล้วครับ
เออได้แล้วได้แล้วน้องปุกลูกเป็นลูกของ
ทศพลครับ
ทศพลนะ
บายแซ่ทศพลครับ
นะครับ ของโชคเนรมิตเนาะ
ของสูงเนี่ยมีฟาร์มครับ
โอ้สุดยอดนะครับใจลูกดีดีครับแล้วก็ลูกเป็นมุกนะครับ
ครับ ครับผม
มุกนี่ภาษาบ้านเฮานะครับ แปลว่า ใหญ่
ไง
นะครับแปลว่าหนานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
หนาครับ ครับ เลิกครับ
โอ้ติดจองไปแล้ว
ที่จองไปแล้วครับ
ติดจองไปแล้วนะครับ เกินราคาเดี๋ยวบอกครับในไอซาง
การ
เพิ่นจองไปเท่าใดเนาะ
รุดหกหมื่นอยู่หน่อยๆครับ
อ๋อ
หกเดือนจับหกเดือน
จับหกเดือนเดือนละหมื่น
เดือนละหมื่นครับ
เดือน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยม Big Boss Farm นะครับซึ่งฟาร์มแห่งนี้เป็นฟาร์มงัวบราห์มันลูกผสมครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่นะครับเพิ่นมีเทคนิคดีครับ ลูกงัวเพิ่นคลอดออกมาสามารถขายได้เลยนะครับติดจองติดจองนะครับเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะครับเพิ่นมีแนวทางจังใดนะครับ วิธีเลี้ยงจังใดนะครับ การตลาดแนวใด เดี๋ยวเราจะไปคุยกับไอ้สร้างน้ำกันนะครับ ก่อนจะไปกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องบารุซีเกตครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาแล้วครับผม อาร์ ที ไคโตซานนะครับ อาร์ ที ไคโตซานดีจังไหนหัวขอกนี่ออกปีละลูกครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นใส่ อาร์ ที ไคโตซานนะครับนอกจากสีลูกดกแล้วนะครับงัวนะครับสุขภาพแข็งแรงดี อาร์ ที ไคโตซานนี่เพิ่นสร้างพัฒนาโลกให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับปกติขวดละห้าร้อยเก้าสิบบาท ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ สาม ขวด เก้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับสั่งซื้อนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า หกครับบ่าวรุดศรีสะเกษการันตีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวรุดครับ
สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยม Big Boss Farm นะครับ ซึ่งจริงๆเฮากลับมาแล้วล่ะคลิปหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
มื้อนี้มาพาพี่พาน้องมาเบิงนะครับ ว่าฟาร์มใหญ่ๆงัวงามๆแบบ Big Boss Farm นี่เพิ่นเลี้ยงงัวจังใดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับในสถานการณ์งัวแบบนี้เดี๋ยวรบกวนป๋าแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหัวจังนะครับ
ครับผมบิ๊กบอสฟาร์มด้วยครับ
ครับ
อยู่เด่นในในสร้างใหญ่ครับ อันกะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผม
อาชีพกะรับเหมาก่อสร้างนำแล้วก็เลี้ยงงัวนำครับ
รับเหมาก่อสร้างและก็เลี้ยงงัวนะครับแต่ว่า
ครับผม
สิเห็นสังเกตได้นะครับงัว Big Boss Farm มีแต่งามๆครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นบราห์มัน อ่าสายพัฒนาครับ เป็นจังไดครับสถานการณ์งัวซุมื้อนี้ครับ
ก็ถามว่าเงียบบ่ก็เงียบอยู่แต่ว่างัวงามก็ยังพอได้ขายอยู่เขาเจ้าก็ขายกันอยู่
อืม ครับ
ทางทางผมก็ถามว่ามีขายบ่ก็มีขายทุกเดือนนั่นแหละครับก็
ครับ
บางตัวก็ซื้อมาขายไปบางตัวก็ยืนยืนคอกขายลูกก็มีเป็นต้นน้ำก็มีครับ
อืม ครับ
สถานการณ์ก็แต่ว่าคันเป็นพวกงัวเนื้องัวหยังก็อยากอยากถูกแหน่ครับ
อยากเบาๆลง
ครับอยากถูกแหน่อยู่
ครับ แต่ว่าคันเป็นงัวงามงัวสายพัฒนาก็ยังพอไปได้อยู่
พอไปได้ครับแต่ว่าราคาก็ลงมาแหน่อยู่ครับลงมาแหน่อยู่ก็พอจับต้องได้อยู่
อืม ครับ
ก็สิบ่แพงแรงคือแต่กี้ครับ
อ๋อก็
ครับผม
อาจจะราคาบ่บ่พุ่งคือคือช่วงก่อนแต่ว่าก็ยังพอไปได้ยังพอได้ซื้อได้ขาย
ครับผม แม่นครับ
อืมบัดนี้สถานการณ์แบบนี้ วิธีการเลี้ยงวิธีการดูแลแตกต่างจากเก่าบ่ครับ
ก่อนของผมเลี้ยงผมก็เลี้ยงคือเก่าเนาะแนวไอ้เราเคยเลี้ยงจั่งใดเราก็เลี้ยงจั่งซั้นล่ะครับเพราะว่าก็งัวงามจั่งใดก็เลี้ยงไว้ให้งามไว้
อ๋อแม่น
เพราะว่าถ้าครับถ้าเลี้ยงถ้าสมมุติเราเลี้ยงมันบ่ดีปุ๊บมันมันลงโตมาจั่งซี้มันก็ฟื้นยาก
ครับ อืม
เวลาสิซื้อสิขายมันก็ยากครับ
ครับ
เคยเลี้ยงจั่งใดเราก็เลี้ยงคือเก่าล่ะเลี้ยงให้เขาดีดีที่สุดล่ะครับสุขภาพเขา
สุขภาพดีที่สุดเนาะ
ครับผม
นะครับ ตามที่เห็นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งงัวอยู่นี่นะครับ มีแต่งามๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ สีแดงนะครับ เป็นงัวเกรดที่ทั้งไอ้สร้างนี่เพิ่นอ่าเพิ่นคัดมาแล้วนะครับ เพิ่นคัดมาแล้วแล้วก็พันธุกรรมมีแต่ดีๆนะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเบิ่งนะครับเห็นได้ยินข่าวว่าจะเปิดราคาได้มื้อนี้
ครับมีอยู่แม่ลูกโคมหนึ่งแล้วก็แม่สาวตัวหนึ่งครับ
ครับ
ครับผม
สิสิแบ่งพี่แบ่งน้องเนาะ
ครับแบ่งครับเปิดแบ่งครับ
แบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างเลาะเบิ่งเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ครับผม ครับครับ
อ่ะไปตัวตัวไหนครับ
ไอเอาซุ่มบ่ทันเปิดก่อนก็ได้เนาะเบิ่งเป็นแนวทางครับ
ครับครับผม เบิ่งเป็นแนวทางครับ
ครับตัวนี้ก็เป็นแม่แม่ลูกอ่อนลูกแรกครับเพิ่นมีลูกสาวครับ
อืม ครับ
แต่ว่าลูกสาวลูกสาวเพิ่นติดจองแล้วนะครับ
อ๋อ ลูกสาวติดจองแล้ว
ครับเป็นลูกสาวทศพลอายุสองเดือนครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับลูกสาวติดจองนะครับ
เดี๋ยวเอาลูกมาให้ น้องน้องปุ๊กลุก
นี่ครับน้องปุกลูกเป็น
น้องปุ๊กลุกอายุสองเดือนครับ
สองเดือนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเก็บภาพไปให้ฝากพี่ฝากน้องหลายแล้วล่ะครับ
ได้ได้แล้วครับ
เออได้แล้วได้แล้ว น้องปุกลูกเป็นลูกของ
ทศพลครับ
ทศพลนะ
วายแซ่ทศพลครับ
นะครับ ของโชคนรมิตเนาะ
ของตรงนี้มีฟาร์มครับ
โอ้สุดยอดนะครับใจลูกดีดีครับแล้วก็ลูกเป็นมุกนะครับ
ครับ ครับผม
มุกนี่ภาษาบ้านเฮานะครับ แปลว่าใหญ่
ใหญ่
นะครับแปลว่า
หนาครับ
หนานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ เลิกครับ
โอ้ติดจองไปแล้ว
ที่จองไปแล้วครับ
ติดจองไปแล้วนะครับ เกินราคาเดี๋ยวบอกครับในไอซาง
การ
เพิ่นจองไปเท่าใดเนาะ
รุดหกหมื่นอยู่หน่อยๆครับ
อ๋อ
หกเดือนจับหกเดือน
จับหกเดือนเดือนละหมื่น
เดือนละหมื่นครับ
เดือนละหมื่นนะครับ เด้อว่าบ่ได้ขายเพิ่นก็ได้ขายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เพิ่นเพิ่นก็ต่อหน่อยหนึงนะครับ
อ๋อ
ต่อไปหน่อยนึง
นี่
ตอนนี้ก็ได้สองเดือน
นะครับ กำลังได้สองเดือนอีกสี่เดือนนะครับ เขาสิมาเอานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นจองกันไว้นะครับ
ครับ
เป็นลูกของทศพล
ไว้แสทศพล
ครับทศพลไวแซดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ยเป็น
หกครับ ครับผม
นี่นะครับน้องปุกลุกนะครับ แม่เพิ่นใจลูกดีดีครับ ใจลูกงาม ดากเป็นดากด้วยครับ แต่ว่าติดจองแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ที่จองแล้ว ให้ลูกดีอยู่ครับแม่ไล่กับลูกบ่ไล่พ่อเม็ดเลยครับ
อืมไล่ไล่แต่แม่เนาะ
ไล่แต่แม่ครับ
ไล่แต่แม่นะครับแต่ว่าลูกเพิ่นยังยังบ่ไล่นะครับ
แม่พ่อไล่
ลูกเพิ่นดีดีนะครับ ใจลูกดีครับ
เบิ่งเบิ่งแม่ที่สอง
แบ่งแม่เบิ่งแม่ที่สองนะครับ
แม่แม่ที่สองนี่สิเป็นสายลูกกระทบหูบาซินแม่กันหน่อยครับมันติดครับติดติดบาซินมาหลายลูกเพิ่นเป็นลูกชายของ
อ๋อ ครับ
เค เอฟ หกแปด
เค หกแปด
อายุสามเดือนครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นลูกแรกคือกันครับแม่ยังบ่ได้ผสมดอกไอ้เป็นเบิ่งเป็นแนวทางตัวนี้ติดจองเลยครับไปสุพรรณบุรีครับ
ครับ อ๋อลูก
ไปไปเป็นพ่อพันธุ์อยู่สุพรรณบุรีครับ
ลูกชายเพิ่นเนี่ยบอกครับ
ลูกชายเพิ่นครับติดจองแล้วครับ
อ๋อนี่ครับพ่อแม่น้องครับลูกชาย
ไอ้ไปสุพรรณ
ลูกชายก็ติ
ตัวนี้มันออกได้สองทางครับสายหูได้สายสายสายงามได้สายเหนือได้นะครับมันออกได้สองทางแต่ว่าทางเหนือนี่บ่ปานใด
อืม อ่า ครับ ผสมกับ เค เอฟ หกแปด นะครับ
เคเอฟหกแปด ครับ
แต่ว่าโค้งแม่เพิ่นสูงนะครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยเกือบร้อยหกสิบครับ
ครับโค้งแม่เพิ่นสูงเนาะ
มันไป
นะครับ เพิ่นก็ไปทั้งแม่เพิ่นนะครับ
ไปทางแม่ครับไปทางแม่หลายครับ
ไปทั้งแม่หลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ติดจองคือกัน
ติดจองคือกันครับ
นะครับว่าขายพอดีก็คือจังติดจองเบิดเนาะ
เมื่อหน่อยถ้าเกิดอยุนฟาร์มนี่สิติดจองมาทุกโตครับมือว่านมือก่อนกระเพิ่งส่งวัวเถิกหน่อยไปแม่สอดจังหวัดตากครับตัวหนึ่งไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ
อืม ครับ ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์
ตัวนั้นลูกวิโก้สองล้านครับ
ครับ
หกเดือน
โอ้แนวทางเอาฟังแนวทางก่อน แนวทางเฮ็ดจังไดเฮาจังสิได้จังสิได้งัวคลอดออกลูกปั๊บจองปั๊บจองปั๊บแบบนี้ไหมครับ
ว่าว่าน้องผมเนาะผมผมผมก็หาพ่อดีๆมาใส่แล้วก็ที่นี่ก็ก็ขึ้นอยู่กับเฮาเลี้ยงนำ
ครับ
เฮาเลี้ยงคือเลี้ยงเขาให้สมบูรณ์แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็วิธีโปรโมทนำเนี่ยครับ
ครับ
กับโปรโมทของเฮาฟาร์มเฮาก็อย่าอยู่นิ่งให้โปรโมทครับ
อ๋อ
ถึงเฮาสิอยู่ได้ครับ
ครับ
การมีเฟซเฮากับโปรโมททาง Facebook ของเฮาล่ะครับ
อื
ครับ
ม
แล้วก็งัวก็ พยายามว่า เฮ็ดให้เขาดีๆนะ
ครับ เลี้ยงดี
สุขภาพเขาเลี้ยงให้ดีไป
นะครับ เลี้ยงดีนะครับ
เลี้ยงดีเลี้ยงงาม
เลี้ยงงามพ่อพันธุ์ก็ต้องดีนะครับ
ครับ
แม่บอกก็อีกส่วนหนึ่งเนาะ
แม่บอกก็อีกส่วนหนึ่งพอ
นะครับ
พอพันธุ์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับพอพันธุ์ก็มีส่วน
ครับ ทุกทุกทุกอย่างล่ะ
ครับตัวตัวนี้
นะครับ
กล้ามเนื้อบ่เท่าใดแต่ว่าเม็ดสี
อ๋อ นี่ครับ
เค เอฟหกแปด
เกมหกแปดด้วยครับเด้อเพิ่น
พวกพวกเขามักสายหูเขาก็มักครับบ้านเราอาจจะบ่ค่อยมักแห้งแต่ว่า
อ๋อ ครับ
ทางภาคกลางเขาก็เด่นอยู่ครับ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับลูก
ยังเด่นอยู่
เค เอฟ หกแปด
ครับ
นะครับ แต่ว่าเพิ่นได้ทั้งแม่เพิ่นนะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับ
ได้ทั้งแม่ครับ ครับ
เพิ่นได้ทั้งแม่นะครับ ติดจองเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ว่าขายบ่ได้อยู่นี่ตกออกปุกนะครับ ขายครับขายขายนะครับ
ได้ครับ
ไอ้สร้างนี่บ่บ่ใส่ธรรมดานะครับ นี่มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นออกลูกแล้ว เป็นสถานะท้องว่างอยู่ครับรอผสมครับ
ครับผม
ไอ้พอดีลูกเพิ่นเสียตั้งแต่ตอนออกแล้วครับน้องหมูหยองครับ
อืม อ๋อ น้องหมูหยองนะครับ
ครับเป็นลูกสายลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ครับ ลูกลูกสาวซีวายศูนย์เก้าหกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ซี วายศูนย์เก้าหก หมูหยอง ตัวนี้รอผสมทองไหมครับ
อ่า คลอดแต่ว่าลูกเพิ่นเสียไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับเพราะว่าอุบัติเหตุทางการคลอดนะครับ
อ
หมอืซอยว่าท่าน
ม
ตัวนี้ก็สิเป็น อยากไปทางบามันอยู่ครับเดี๋ยวว่าเป็นลูกกระทบแน่
ครับ
แต่เนื้อหนังเป็นบามัน
ครับ
หนังหนา
หนังหนาสายใหญ่เนาะ
หนังหนาซาใหญ่ครับ
น้องหมูหยองนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมผมมาเยี่ยมเพิ่นรอดก่อนนะครับ เพิ่นเพิ่นท้องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับเป็นท้อง ใหญ่แห้ง
เพิ่นท้องนะครับแล้วก็ท้องแบบใหญ่เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าน้องเพิ่นนะครับ มีปัญหาก็คือเพิ่นคลอดลูกแล้วลูกลูกเพิ่นเสียนะครับ ในระหว่างคลอดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือน้องหมูหยองครับผม
ไอเขาเป็นสาวอายุสองปีลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อ๋อ ตัวนี้ก็คือรอผสมคือกันครับ
ครับอายุสองปีครับ
อายุสองปี
เขาขึ้นแล้วล่ะครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ
เป็นมันตีประมาณนี่กับประมาณ เป็นว่าสีแดงหัวโหลนพวกสีเอาของมานะครับประมาณนั้นแนวทาง
ครับ
สมัครที่มาหัวโหลน
บ่มีเขา
โอ้มีเขา
ครับ
นี่อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็ เกิดอุบัติเหตุขึ้นกันครับจากท้องว่าง
อืม
เขาออกลูกสาวที่ เอฟ สามหนึ่งหันลูกเขาเสีย
ครับผม
ไอเขาเป็นสัตว์หลอดหนึ่งตอนนี้ล่อล่อล่อผสมขึ้นกัน
รอผสมคือกัน
ครับ
ครับ
ไอ้ลูกสาวหันพอดีลูกสาวเกิดอุบัติเหตุปีนี้ว่าตายสองตัว
โอ้ง้อเขาง้อหน่อยคลอดลูกโอ
ง้อหน่อยครับ ออ้กลูกสาวที่ เอฟ สามหนึ่งหนึ่ง
ปัญหาอีหยังครับอันนี้หลายๆคนฟังเพิ่นก็สิอยากรู้คือกัน
ตัวตัวนี้ ตัวนี้เขา ผนังท้องเขามันบางครับ
ครับผม
ไอ้ของงัวหน่อยที่มันออกมานะ
อืม
ไอ้มันเลยเฮ็ดให้ลำไส้ทะลุออกมาทะลักออกมา
อ๋อ
ก็เลยซอยบ่ได้ครับ
ครับผม
เป็นแม่แม่บอกสีโครงสร้างไงครับตัวนี้
แม่บอกเพิ่นโครงสร้างดีอีหลีเด้อครับเด้อ
เขาเป็นลูกสาวสติงเล่เป็น เอฟ หนึ่งครับตัวนี้
ครับ
หัวโหลนครับ
มีมีลูกแรกแล้ว
ลูกแรกตัวต่อไปเราก็จะรอผสมลูกสอง
ครับผม
น่าจะขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามีหนามแล้ว
อืม
ว่ามันมันตัวนี้ก็เตรียมไว้เหมือนเราล้างมดลูก ล้างมดลูกไว้แล้วต้องรอขึ้น ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวนี้แดงแล้ว
อืม
มีหนามแล้วเดี๋ยวก็รอที่ได้ผสมแล้วครับอื่น
ครับ
ตัวนี้ขึ้นแล้วครับ เขาเป็น โครงสร้างไงครับตัวนี้เม็ดสี
ครับผม เม็ดเม็ดสีเนาะ
เม็ดสีครับเครื่องโบดเลือก ดำ
บ่ต้องเว้าถึงความใหญ่ความยาว
ครับ ใหญ่ครับ
ครับ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นคัดงัวได้ดีนะครับงัวแม่เพิ่นมีแต่งามๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ฝุ่นนิสัยดี
อืม นี่ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายก็คือคอกเพิ่นสองตัวครับพ่อแม่พี่น้องครับ อืม
ประมาณตีทีมทีมกันแสนหนึ่งครับขันต่ำ
เออ
ปีนี้
ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ก็มา ชมนะครับแม่สาวที่เด็ดของเพิ่นนะครับอีกในขอบตัวหนึ่งนะครับของ Big Boss Farm ครับตัวนี้เป็นจังไดครับไอ้สร้าง
ตัวนี้เป็นสาวหน่อยครับ
อืม
อายุปีหนึ่งครับเป็นลูกสาวที่
ครับ
เอฟ สามหนึ่งครับ
ครับผม ลูกสาวเคฟสามหนึ่งนะครับสีแดงสวยๆครับพ่อแม่พี่น้องครับอายุแค่
หนึ่งปีครับ
กำลังปีเดียวครับโอ้ยเบิ่งหน่วยการเพิ่น
ถ่ายร้อยสี่สิบแปดบวกถึงร้อยห้าสิบครับ
ครับความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับไอ้สร้างเพิ่นว่าเบิ่งความเพิ่นโชว์โตเด้อครับเด้อ หูจะคว่ำหูจะคว่ำครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวเพิ่น กำลัง โชว์โอ้ยเครื่องนี่บ่ต้องให้เว้าเด้อครับเด้อ แข้งขางามเบิดครับเล็บเล็บ
ตัวนี้จุดเด่นเป็นกระดูกโครงสร้างครับ
ครับผม
มันใหญ่
อืมที่ไอ้สร้างมากนี่คือโครงสร้าง
โครงสร้างครับ
ครับเพิ่น
ขาใหญ่แห้ง
ขาใหญ่นะครับ ขาใหญ่นะครับบ่ต้องเว้าถึงเรื่อง อ่าความงามเลยนะครับความงามเพิ่น
ครับครับครับ
เพิ่นจัดมาให้เต็มครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ใดเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เนาะ
เป็นบอกครับ พัฒนาครับ
พัฒนาต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สายพัฒนา
ด้านหน้าเพิ่นก็สวยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับเป็นงัวหัวโหลนครับ
ครับเป็นว่าหัวโหลด
เป็นเขาครับ
ครับ
ตัวนี้ผมมีตำหนิเม็ดแต่เด็กอย่างเดียวนะครับผมมีด่าง
อ๋อ บ่มีด่างพ่อหมองเนาะ
ครับ
นะครับเบื้องหลังนะครับหลังเปเอเลดครับพ่อแม่พี่น้อง
วัดตัวนี้ครับวัด
หลัง หลังเพิ่นเปเลด ความงามของเพิ่น นี่น้องเกดครับชื่อเพิ่น
น้องลูกเกดครับ
น้องลูกเกดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ได้เปิดบ่ครับไอ้สร้าง
ตัวนี้เปิดแบงอยู่ครับแบบมีพี่น้องมากครับ
อืม เปิดแบงนะครับ
เปิดแบงอยู่ครับ
อ่าแล้วเรื่องราคงราคานี่ครับเป็นจังได
ราคากับเปิดไปอยู่ครับมีราคาเปิด
มีราคาไว้เปิดไว้อยู่เนาะ
ครับผม
คันพอพ่อแม่พี่น้องสนใจเนาะก็ทักสามารถทักเข้ามาเบอร์นะครับที่ขึ้นให้ไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือน้องลูกเกดนะครับเด้อสาวอนาคตไกลนะครับของ Big Boss Farm
กันอยากมาเบิ่งตัวจริงกับมาเบิ่งไงครับตัวตัวจริงว่ามันงามกว่าในรูปครับ
ครับผม
ความงามครับ
<laughs> แมนครับแมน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 ครับ
ตัวจริงงามแม่งครับ
ตัวจริงเพิ่นงามนะครับแล้วเพิ่นเป็นงัวเสมอครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวงามครับว่า งัวงามแล้วก็เหมาะแก่การเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับอย่างที่เห็นก็คือเพิ่นคุ้นเพิ่นเชื่องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นคุ้นเพิ่นเชื่องเพิ่นให้จับให้บายนะครับผู้ใดเอาไปต่อยอดเนี่ยก็คือเหมาะเลยล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับพี่น้องครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ อ้ายสร้างเพิ่นเปิดแบ่งนะครับพร้อมกับลูกนะครับลูกเพิ่นนี่ งามงามครับแม่นี่ก็เพิ่นจ่ายลูกสวยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพิ่นจ่ายลูกสวยนะครับให้ลูกงามนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเรามาฟังไอ้สร้างนะครับผมว่าตัวนี้มันที่เด็ดจังไหนตัวนี้อ่าเป็นจังไหนครับผม
ตัวนี้เป็นเป็นแม่ลูกอ่อนครับแม่ลูกแรกครับ
ครับ
ลูกอ่ะเป็นลูกสาวเดอะล็อกอายุสองเดือนครับ
ครับผม
ลูกแรกตัวนี้แต่ว่าแม่เขายังไม่ทันได้ผสมขึ้นแล้วรอบนึงครับรอบผสมอยู่
อืม รอบผสมอยู่
รอบผสมครับ
นะครับ ลูกก็ยังที่เห็นเนาะ
ลูกก็เป็นประเภทเนื้อหนังดี
ใจลูก ใจลูกดีแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเนื้อนะลูกเพิ่นก็อันพ่อใดก็ครับอ้าย
เดอะเดอะล็อกห้าหนึ่งห้าครับ
เดอะล็อกห้าหนึ่งห้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
นี่คือสัดส่วนของแม่เพิ่นนะครับเด้ออันนี้ผมถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ครับผม
นี่สำหรับ
ลูกเป็นเฮ็ดเขาแล้วเลยนะครับเฮ็ดเขาเรียบร้อย
สำหรับผู้ใดมักอ่าแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกเป็นสด
แม่ลูก
งัวสดครับ
งัวสดเนาะ
สดแห้ง
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ใจลูกดีดีนะครับ ลูกเพิ่นงามอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องน้องหยังก็ลูกเพิ่น
น้องกีตาร์ครับ
น้องกีตาร์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับน้องกีตาร์
นี่เบิ้งเบิ้งด้านด้านด้านท้ายครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ว่าอยู่นี่นี่เพิ่นเพิ่นดูแลดีครับเนื้อเนื้อหนังนี่บ่ต้องพูดถึงนะครับแล้วก็
เป็นแม่ลูกอ่อนที่ยังบ่จ่อยครับ
เนาะ เป็น
ขนาดลูกมันกินนมครับ
ขนาดลูกกินนมอยู่อยู่นี่ลูกงัว
ครับ หลังยังเปเลดอยู่ครับ
งัวให้ลูกนี่ บ่จอยเลยนะครับ
บ่เห็นกระดูก
บ่จอยเลยนะครับเป็นงัวเป็นงัวหนังหนาเบิดทุกตัวนะครับ
ครับ หนังหนาครับ
อืม
ก็ถึงว่าเลี้ยงง่ายนะครับ
ครับ เป็นหยังจังจังเลือกแบบสไตล์เดียวกันเหมือน ผมเบิงเบิงแล้ววิธีการเลือกนี่ก็สิแม่นเกะ เอาแบบคือกันเบิดเลยนะ
ผมผมมักงัวแนวนี้ครับช่วงนี้มันผมว่ามันเลี้ยงง่ายดี
อืม
งัวลำลามเลิกๆเนี่ยหนังหนาๆครับ
ครับ ครับ ลำลามเลิกๆเนาะ
ครับ
หนังหนาๆนะครับ
ตัวแนวนี้สิมักพวกพวกลูกกระทบ
ครับอ๋อ
มันเลี้ยงง่ายเลยครับเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่ายแฮง
แล้วก็อยู่นี่ผมเห็นเพิ่นเลี้ยงลูกดีบ่ครับ ลูกงัวมีแต่อ้วนๆแหม
ครับ
น้ำนมดี
น้ำนมดี
ครับ น้ำนมดีนะครับ
แม่แม่นี่ก็น้ำนมดีลูกมัน
ครับ
อ้วนดี
อ๋อ บัดนี้คันพ่อแม่พี่น้องเอาสนใจ มักเฮ็ดจังไดบาดนี่
ตัวนี้ก็โทรมาคุยเลยมันมีราคาเลยครับมีราคาเดี๋ยวบอกได้อยู่ครับตัวนี้
อ๋อมี ครับมีราคาเนาะคันพี่คันน้องสนใจนะครับให้โทรเข้ามาสอบถามเพิ่นนะครับ หรือว่ามาเบิ่งโตจริงนะครับ มาเบิ่งโตจริงจริงๆก็
อยากให้มาเบิ่งตัวจริงเลยครับ
จริง ๆ มันงามหลายตัว
ครับ
อยู่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวเพิ่น งามหลายตัวดีหลายตัวครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เข้ามาเบิ่งนะครับ มาพูดมาคุยนะครับว่า
ตัวนี้พ่อพ่อแบ่งได้อยู่ครับแม่ลูก มันก็สดน้ำครับมันเป็นผู้ผู้ไปต่อกับผู้ผู้เอาไปเลี้ยงนั่นน่าเลี้ยงแห้ง
อืม ครับ ครับ
เพราะว่ามันเป็นว่า สิว่าสายพันธุ์มันดีเนี่ย
ครับ
เบิ่งแม่มันใจลูกแล้วก็ลูกมันก็โอเคครับ
แม่นแม่นแม่นแต่ลูกเพิ่นงามอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวตัวนี้
มันก็ สะบัดเฮามักเลี้ยงก็คือตัวนี้บ่ผิดหวังนะครับผมว่า
ครับ
เลี้ยงง่ายนำ
สำหรับผู้ใดเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับบ่ผิดหวังนะครับ เพิ่นว่าอุ้ยเป็นตาออนซ่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตาออนซ่อนอ่าลูกสาวเพิ่นนะครับ ลูกสาวน้องกีตาร์ครับ
กีตาร์ครับ
น้องกีตาร์นี่เพิ่นเพิ่นเด่นเพิ่นงามอีหลีนะครับ อนาคตไกลนะครับ ได้สองโตด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับได้ตัวแม่สองโตไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์
ครับ
ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งตัวจริงนะครับ หรือโทรมาสอบถามครับไอ้สร้างเพิ่นได้นะครับ เดี๋ยวให้ไอ้สร้างเพิ่นฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผู้ใด อ่ากำลังเลี้ยงงัวอยู่นะครับ แล้วก็ประสบปัญหาเรื่องราคางัวเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ มาเบิ่งแนวทางของไอ้สร้างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตกปุกออกมาได้ขายตกปุกออกมาได้ขายนะครับเอา เว้าเว้าเว้าถึงแนวทางให้พี่ให้น้องมั้งครับอ้าย
ครับแนวทางก็คือช่วงนี้คันผู้ใดเลี้ยงงัวอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อครับกับราคาที่ว่ามันลงมันหยัง
ครับ
ขอแต่เราตั้งใจเลี้ยงไว้แล้วก็หาพันธุกรรมดีๆเข้ามาใส่งัวตัวเราไว้นะครับ
ครับ
อย่างเช่นพวกพ่อพันธุ์นี่เป็นไปได้ก็หาน้ำเชื้อตัวดีๆแหน่เพื่อว่า
อืม
งัวงามตกออกมาจั่งใดก็เป็นราคาคือเก่าครับจั่งใดก็ได้ขายครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ขอขอน้ำเลี้ยงเราให้ถึงก็พอให้เลี้ยงให้ดีก็พอื
อ ม
อย่าอย่าไปตกใจกับราคาสุที่มันเป็นอยู่ครับ
ครับผม
ผู้ลางคนเห็นงัวลงก็ฟ้าวเทขายออกก็บ่แม่นครับ
อ๋อ
เราเลี้ยงไว้ให้มันดีโลด
ครับผม
ให้มันงามจั่งใดก็ได้ขายคือเก่า
งัวงามจั่งใดก็ก็ก็ได้ขายคือเก่านะครับ
ครับ ครับ
อ่า เดี๋ยวให้ช่างเว้าถึงว่า ไอ้ช่างเลี้ยงจั่งใดเกลือจั่งใดงัวจั่งบ่ยุบบ่หยังพอเม็ดแหม
ผมผมส่วนมากผมเป็นคนที่สม่ำเสมอ
ครับ
คือคือเขาต้องกินอิ่มอยู่ทุกมื้อนะคือคือบ่มีมื้อหนึ่งว่ามื้อนี้อิ่มมื้ออื่นบ่ได้กินจั่งซี้บ่แม่นครับ
ครับ
งัวผมนี่สิกินอิ่มแล้วก็กินกินกินอิ่มซุมื้อแต่ว่าเมื่อเขากินอิ่มทุกมื้อเขาก็จะบ่กินหลาย
ครับ อืม
คือเขาเขาอิ่มแล้วล่ะเขาก็บ่กินหลายต่อมื้อก็บ่ได้กินหลายเด้อครับ
ครับ ครับ
หญ้าก็ให้ปกติธรรมดาสองเข่งจั่งซี้
อืม
ก็มีเฟืองแหน่
ครับ
หัวอาหารมื้อละถ้วยครับก็เพราะว่าพวกเขาให้นมลูกนี่เฮาก็ให้มันมีแหน่ครับหัวอาหาร
ครับ
เพราะว่าเขาสิได้ส่งไปฮอดลูกเขาครับผมื
อ ม อันนี้คือวิธีการเลี้ยงเนาะ
ครับวิธีการเลี้ยง
เลี้ยงแบบบ่ยากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยู่นี่นะครับ อยู่สองเฒ่าครับ แต่ว่า
ครับสองเฒ่า
แต่ว่าเลี้ยงงัวหลายตัวซะเหลือเกินนะครับแล้วก็งัว
แล้วก็ที่ในคอกก็ก็เฮ็ดให้มันสะอาดสะอาดแหน่ครับ
ครับผม
อยู่นี่คอกก็จะเก็บขี้คันมีเวลาก็จะเก็บขี้ออกมาให้เขานอนแบบสบายสบายครับ
ครับ เรื่องขี้เรื่องหยังกันเนาะเรื่องคอกนะครับ
ครับผมเรื่องคอกมันสะอาดไว้ก่อนครับ
เรื่องความสะอาด ครับผม
งัวก็สุขภาพแข็งแรงบางคอกผู้ลางคนก็ขี้ท่วมขางัวอยู่ท่วมก็มี
นะ อืม <laughs>
ครับงัวงามก็กลายเป็นงัวขี้ลาด
งัวงามก็กลายเป็นงัวขี้ร้ายเนาะเพิ่นเปื้อนเพิ่นเป๋อเนาะ
ครับผม เปื้อนๆครับ
แต่ว่าอยู่นี่นะครับงัวเพิ่นงามอีหลีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอยากให้พี่น้องมาเห็นมาเบิ่งนะครับ อ่า ผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามอ้ายเพิ่นได้นะครับ เอาฝากเบอร์นะฝากเบอร์
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าเก้าครับสี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ครับบิ๊กบอสฟาร์มครับ
ครับ บิ๊กบอสเอาพิพิกัดอีกเทื่อนึง
พิกัดบ้านปากซองตำบลหนองคกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือ อ่าพิกัดพร้อมเบอร์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
ผู้ใดอยากมาเบิ่ง
อยู่ใกล้ๆบายพาสนี่แหละครับ
ผู้ใดอยากมาเบิ่งนะครับ อยากมาพูดคุยนะครับกับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงได้ดีอีหลีนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณนายสร้างครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องครับมาเยี่ยมขอขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ